สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามของการฝึกอบรมฟุตซอลเพื่อความเป็นเลิศของอบจนนทบุรีครับวันนี้ก็ รุ่น สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับวันนี้ ทีมหญิงฟุตซอลหญิงวัดลุ่มนะฮะก็มาในชุดสี เขียวขาวนะครับแล้วก็น้องพศห้าหก ห้าเจ็ดครับก็มาในชุดสีแดงนะครับต้องขอบคุณพุทธศิลป์ครับแล้ววันนี้เจอกับโรงเรียนวัดละหารครับมาในชุดสีน้ำเงินแดงครับ เดี๋ยวพบกันในสนามครับ วันนี้ทีมหญิงฮะก็ได้คุณครูธันวาครับมาเป็นโค้ชให้ เสียงสัญญาณเริ่มเล่นครับ วัดลุ่มก็มาในเสื้อแดงครับวันนี้นะฮะ แล้วก็ แม่ อ๋อโกเทนฮะเด็กห้าเจ็ดครับวันนี้มาเล่นรุ่นห้าหกครับ เจ้านัดครับโกเทนคุณปื้มแม่ไม่ผ่านครับวันนี้หลุดไปแล้ว แล้วก็เจ้านัดแม่ยังลงมาเคลียร์ช่วยเพื่อนทันครับ แล้วก็แม่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแม่ยิงไกลครับ โอ้ แม่วันนี้ประตูตัวจริงครับเจ็บครับเราโดดไม่ถึงฮะวันนี้ใช้ประตู อายุห้าแปดครับ แล้วก็แม่ ชนเสาครับลูกนี้ ก็ขยับมาเล่นต่อครับโกเทนจ่ายมายังผ่านไม่ผ่านครับแล้วก็สับไกลอีกครั้งหนึ่งออโต้สกัดออกมาได้เจ้านัดเจ้านัดเจ้านัดแม่ ยังไม่ผ่านโกเทนดักบอลได้ แล้วก็ฟาวครับลูกนี้โอ้โหตัวพี่แกใหญ่ครับวันนี้ต้องเอาเด็กห้าเจ็ดมาเล่นครับเพราะว่าเพราะว่า เด็กห้าหกนะครับวันนี้ หลังจากได้ฟาวครับเป็นลูกเล่นของวัดลุ่มครับ ยกบอลยาวมาแม่ความคิดดีครับนี่ฮะ ก็ยังไม่ผ่านครับโยนยาวๆมา ดึงบอลออกมาได้วัดละหาร มองเพื่อนขวา แม่จ่ายตัดช่องมาตรงกลางครับ เจอออโต้ออโต้ ออโต้เที่ยวมาได้คุณเปิ้มครับ เป็นบอลของวัดละหารครับ <coughs> วัดลุ่มเด็กตัวเล็กครับต้องใช้เด็กห้าเจ็ดทั้งชุดเลยครับแต่ประตูห้าแปดครับเอามองเจ้านัด <laughs> แม่ มาแล้วครับวัดละหารแล้วก็ออโต้แม่เข้าพวดอีกแล้วครับลูกนี้แล้วก็จิ้มปลายเท้าเรียบร้อยเสาสอง ไปแล้วครับเด็กห้าเด็กห้าแปดลงไปอีกหนึ่งคนแล้วฮะ หายากครับห้าห้าหกที่โรงเรียนวัดลุ่มฮะ ต้องใช้เด็กห้าเจ็ดห้าแปดเล่น แต่ก็ประสบการณ์ให้กับน้องๆครับ เล่นง่ายๆครับขยับบอลมา ออกนำไปสองศูนย์แล้วครับเล่นง่ายๆแล้วครับวัดละหาร นี่ดึงบอลสวยครับเด็กวัดละหารเบอร์หก ฮะ เบอร์ห้านี่แกก็บังบอลดีวัดละหารได้บอลที่แม่ลูกนี้จิ้มลอด น่าไม่เป็นไรครับ ประสบการณ์หาไม่ได้ครับต้องหาได้ที่สนามอย่างเดียวครับเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมนะฮะ หลังจากอบรมเสร็จแล้วก็จัดแข่งให้กับเด็กๆเลยฮะ ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี มาครับตีบอลมาใหม่ แล้วก็ไม่ผ่านคุณเปิ้มไปออโต้แม่หลุดไปอีกแล้วแล้วก็ลั่นก็ไปถึงผู้รักษาประตูครับเด็กห้าแปดของเรากัปตันครับ บอลยาวมาก็ยังไม่ผ่าน วันละหารยกบอลมาไม่ผ่านครับคุณเปิ้มตัดบอลมา เจอ แล้วก็แม่ดึงสวยครับเด็กห้าแปดครับนี่ดึงอีกทีครับแล้วก็แม่ตัดแล้วก็ลูกนี้ประตูไหมแม่สกัดออกมาได้เบอร์สิบโอ้ ไม่ยอมไม่เป็นประตูครับ อ่าก็มาดูเกมกันใหม่ครับหลังจากที่วัดลุ่มได้ลูกเตะมุมฮะ มาแล้วครับแล้วก็โอกาสของวัดละหาร ประตูเซฟได้ครับลูกนี้ โยนบอลยาวมาก็ สกัดออกมาได้ครับแหมเริ่มเล่นครับวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุดฟุตซอลหญิงนะฮะ นะฮะ
หลังมี
อันนี้ก็รวมทีมกันนะเพื่อที่จะไปคัดภาคกลางครับ
ไปง่ายง่ายง่ายนู่นแทงไป เร็วช้าไม่ได้ลูก
ก็ใช้เด็กห้าหกนะครับ มีเด็กห้าหกห้าห้าครับ
ได้แย่ตัดได้เฉย
นะครับสำหรับฟุตซอลหญิงนะครับ
แย่ตัดได้เฉย ดีผ่านดิ
แม่เกมดูดีขึ้นเยอะเลยฮะ วันนี้คุณครูธันวามาเป็นโค้ชดูดีขึ้นเยอะเลยฮะ <laughs> หลังจากที่เล่นกันเองมาสองวันครับ
เตรียมพร้อมตลอด
นี่มาแล้วครับเปิดวันละหารเบอร์ก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันครับยังตัดบอลได้ครับ จิ้มไปหาเจ้าเกลเจ้าเกลดึงคืนแม่
ทางมา ดึงมาลูกออกมา
ตัดบอลมา
ให้ เติมเติม
นี่มาแล้วแล้วก็แม่ตัวนี้ของน้องมาจากโรงเรียนวัดมะเดื่อครับเสื้อสีน้ำเงิน
อ่านอ่านยังไหวเฉย
แม่ผ่านมาได้ลูกนี้ประตูประตูก็ยังไม่ถึงครับแม่เบอร์เก้าทำทรงดีครับตัดบอลมาที่กลางยังบล็อกบอลได้นี่ตัวของมะเดื่อครับตัวดีเลยครับแม่ไปแล้วครับหลุดไปที่ริมเส้นไปเองไหมมองเพื่อนตัดเข้าหาเกลเกลแล้วก็ลูกนี้แม่ไม่มีจังหวะครับเบอร์เจ็ดเขาแย่ได้ทันก่อน
เปิดก้าวดันอีกดันอีกลูกไม่ต้องลงต่ำมากไม่ต้องไม่ต้องต่ำมากไม่ต้องต่ำมาก
ยกบอลยาวมาแล้วก็ ไม่ออกครับลูกนี้แม่ดึงบอลลงสวยครับจังหวะดีครับผ่านสายป่านมาได้
บังลายบังลาย
มาครับ
เต็มเดิน
ก็
เดินมา
เจ้าเต็มฮะน้องเต็ม เต็มครับเต็มแม่หลุดไปได้ยังไม่ผ่าน มาอีกครั้งหนึ่ง โรงเรียนวัดมะเดื่อหลุดไปแล้วตัวนี้ครับลูกนี้หลุดไปแล้วถ้าไม่ฟาวแล้วก็ตั้งใจยิงเองแม่ โอ้ต้องขอโทษเพื่อนเลยเพื่อนวิ่งตามมาครับ ต้องฉีกไปที่ขวาเสาเสาเสาแรกครับแล้วส่งผ่านเสาสองครับลูกนี้
กลางกลางดึงมาดึงตัวมาลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปแก้เปลี่ยนกันใหม่ครับไปซ้อมกันใหม่
เต็มเต็มดูหลังดูหลัง
เจ้าเกลดึงบอลมาไม่ผ่านสายปานสายปานตัดบอลอีกครั้งหนึ่งเต็มเต็มดักบอลได้
เข้าเต็ม ตำแหน่งตำแหน่งลูก
แล้วก็มาที่วัดละหารจับบอลครับดึงแล้วก็คึง
อ่านจังหวะเดียวอ่านจังหวะเดียว ตัด
สายป่านโดนแม่หนึ่งสองครับผ่านผู้หญิงแล้วก็เรียบร้อยอ่ะโอ้โหยิงสวยครับดูฮะ แม่ ดึงสวยจริงๆน้องจากวัดละหารเบอร์เก้าครับดึงสองครับ มาแล้วครับเปิดเริ่มเล่นครับแม่เจ้าเกล
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่
สายป่านตักบอลตัดบอลแล้วก็ลูกนี้ผู้รักษาประตูเซฟออกมาได้แล้วซับอีกครั้งหนึ่งแม่ เรียบร้อยอ่ะ โอ้ยกบอลสูงผ่านมือครับลูกนี้แต่ไม่เป็นไรฮะเราได้ประสบการณ์ครับสำหรับทีมหญิงฮะ ตัวแทนของอบจนนท์นะ ก็อยู่นี่มีสามโรงเรียนครับวัด
ป่าเลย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 
มะเดื่อ
เล่นเซตมาเซตมา
วัดลุ่มแล้วก็ วัดตึกครับแล้วก็ยกบอลแม่
ป่าบอกเพื่อนด้วยไม่เป็นไรลูก
แล้วก็ขยับมาครับ มาดูกันใหม่ยกบอลตัดยาวมาแม่ เข้าดีเหลือเกินเบอร์เก้า หุ่นยาวเข้าดีเหลือเกินครับ เบอร์เจ็ดแล้วก็เจ้าเต็มครับแม่ ดักบอลได้มาที่วัดละหารยกบอลยาวมาแม่ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับ แล้วก็แม่เรียบร้อยครับ
ไม่สวนไม่สวน
สกอร์เราไม่คิดครับเจ้าเกล
ไม่สวน เต็มช่วยทางหน่อย
ทางมาให้เต็มน้องเต็มครับน้องเต็มให้การสายป่านเจ้าอ้วนลงมาแล้วเบอร์สอง วัดละหารก็เริ่มเปลี่ยนตัว ลงมาเรื่อยๆแล้วก็เจอใจยิงโอ้ลูกนี้หนักจริงครับแม่ ดูไม่ทันเลยครับลูกนี้หนักจริงครับยิงจากเกือบครึ่งสนามครับนี่ฮะเบอร์สิบห้า ฮะชัดๆหนักจริงครับ เริ่มเล่นกันใหม่
ไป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 อยู่ขึ้นเลยลูก
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับแม่ ต้องขอขอบคุณโรงเรียนวัดละหารครับที่มาช่วยซ้อมให้กับเด็กๆนะครับ ในทีมหญิง มาแล้วครับเด็กวัดละหารครับ นี่ฮะ โอเคครับ นี่ฮะแม่ ยังสู้อยู่ฮะยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ ยังไม่ยอมและยังสู้อยู่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวพบกันใหม่อีกสามแมตช์ครับ อันนี้เพิ่งแมตช์แรก